สวัสดีครับน้องๆวันนี้เต้พามาอยู่กับ OBBY แข่งรถนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่ารักเลยนะ <laughs> เล่นแบบเพลินๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ แต่ว่าเกมนี้นะถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายน้องๆแต่ห้ามหัวร้อนครับ คือด้วยความที่รถมันเร็วใช่ไหมเราก็แบบอัด speed เต็มที่เลยนี่ไงร่วงเลย <laughs> คือน่ารัก เกมแม่งน่ารักเลยแล้วก็ส่วนฝั่งซ้ายนะครับน้องๆเราสามารถ teleport ไปได้แต่ของพี่เต้ผ่านไปแล้วแหละอันแรกอ่ะก็ไปเมืองที่2ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีซื้อรถด้วยรถก็จะอยู่ทางซ้ายนะครับน้องๆรถเนี่ยอยู่ทางซ้ายเห็นปะไอ้ที่มันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมอะไรที่เรานั่งเนี่ย มันก็ได้จากการที่เราหาเพชรครับ ก็คือเราผ่าน map ถ้าผ่าน map หนึ่งถ้าได้จำไม่ผิดนะมันได้แค่100เดียวนะน้องๆเอาจริงๆเราก็ใช้วิธีหมุนของ spin ทางขวามือนะครับ เห็นไหมมันจะมี spin ฟรีขวามืออ่ะแล้วก็ถ้าสมมุติเราเล่นสักพักหนึ่งอ่ะมันเหมือนว่ามันจะให้เราข้ามด่านได้ฟรีด่านหนึ่งนะประมาณนี้ เห็นปะข้างบนอ่ะ แต่คือข้อดีนะครับเขาจะบอกด้วยว่าระยะเวลา ระยะทางของเรามันอยู่ในช่วงไหนประมาณนี้ อันนี้ได้เล่นแบบไม่ต้องคิดมากเลยน้องๆกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนี่ขนาดตายด้วยนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเราจะผ่านกี่นาทีนะ เพราะว่าอันนี้ ได้โดดเป็นแบบ ไม่เบรกเลยอะเวนมาทางผิด <laughs> ต้องเลี้ยวซ้าย ยาวบางอันก็ต้องพักหน่อยน้องๆ อย่าไปเหยียบแรงมากนะ แล้วค่อยๆกระดึบไปบางอันมันพุ่งไปเลยไม่ได้นะครับ นี่ แวบแต่เวลากระโดดเขากระโดดสูงดีนะเต้ชอบแล้วกระโดดแบบ คือมันกระโดดไกลอะครับ แต่บางทีมันก็เกินอ้าว โดนไฟไหม้ตูด <laughs> อันนี้เราก็เล่นไปประมาณเกือบ2 นาทีเองนะ ใช่ไหมอะยังเรามา 35% ของด่านเขาแล้วอะ ก็ดูแล้วน่าจะจบง่ายอยู่ละครับแมปนี้ พอเมื่อวานตอนนี้เต้เล่นเต้ก็อัดอย่างเดียวไงมันก็อาจจะนานหน่อยนะแต่อันไหนที่เราพอได้ผ่อนบ้างอะไรบ้างมันก็จะได้ไปไวขึ้นครับถ้างั้นก็ล่วงอยู่งั้นนะน้องๆอันนี้นี่อ้าว แล้วมันกระโดดไกลดีเนาะเต้ชอบแต่บางทีมันก็เลยไปนิดหนึ่งครับ <laughs> เราจะมาลองดูครับไปกระโดด จึ๊บอันนั้นมันก็จะมี ไม่ได้ยากเหมือนเท่าไหร่นะเห็นปะเอาแต่เต้ก็ล่วงอยู่นั่นนะ ไอ้ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ 42% ของแมปแล้วนะครับ รถมันแรงเกินไปอ่ะน้องทำไงเนี่ย <laughs> ต้องค่อยๆกระโดดจ้ำจ้ำน่ะเห็นปะ ถ้าเราแบบอัดไปเลยมันก็เป็นทรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราต้องแบบ safe หน่อยครับน้องนี่อันนี้ได้อีก100 เหรียญนะ แต่มีเพชรอยู่450ละ เบรกหน่อยครับจะได้ผ่านนะ มัวแต่อัดไปไม่ผ่านสักที แวบ ตอนนี้เพชรเราน่าจะซื้ออะไรได้สักอย่างแล้ว เพราะว่าไอ้ตรงรถมันเตือนเราแล้วน้องๆ หรือว่าถ้าเราซื้อรถแล้ว อ้าวไปกดโดน teleport นะเต้ผ่านไปแล้วครับด่านหนึ่งเห็นป่ะเต้ teleport เป็นป่าด่านสองได้แล้วนะ350ได้ซื้อได้แล้วล่ะ นี่เห็นไหม แต่อยากได้ UFO มากกว่านะครับ อ้าว <laughs> หมดแรงเลยทีนี้ แวบไปดูของนิดหน่อย เอาโดนอะไรอีกแล้วเนี่ย ติดตั้งเหรอ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ มันคืออะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เส้นทางเขาบอก อันนี้ต้องแอดเพื่อนนะครับ ถึงจะได้นะครับน้อง ชวนเพื่อนมาเล่นมั้งประมาณนี้ ไอ้จรวดเมื่อกี้ เท่เลยทีเดียวเชียว เอา <laughs> คือมันต้องกระโดดไหมน้องมันขับไม่ได้ มันไหลลงไปนะครับ ไปมาแช่อยู่ไอ้ตรงนี้นะ ดูเหมือนง่ายที่สุดแล้วแต่ยากเหลือเกินใช่ปะ โอ้ย นี่มันสีส้มนี่หว่า ห้ามล่วงนี่หว่า กระดึบไปก่อนน้องๆ ค่อยๆกระดึบ โอ้ยรถแรงว่ะรถแรง โอ้ยเลยเลยเลย มันไหลด้วยนะ <laughs> รถมันแรงเกินไปอ่ะ <laughs> แต่เกมน่ารักจังเลยครับน้องๆ ตอนนี้ก็ 50% แล้วนะ เต้จะบอกอย่างหนึ่งครับว่าเกมเนี้ยเวลานี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเลย <laughs> เขาชอบหลุดเว้ยน้อง คือหลุดแต่ว่ายังดีนะแมปเขายังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็เดี๋ยวไปเข้าใหม่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ มาครับน้องๆ เรามาต่อกันอีก 50 สุดท้ายนะครับ ว่าจะอยู่ทรงไหน อันนี้เต้ต้องเบรกแล้วแหละ ซ่าไม่ได้ละ แวบ เมื่อกี้เหมือนมีคนแซงไปแล้วดิ โอ้โห ด่านก็ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่ แต่เอาจริงๆแล้วบั๊กเขาไม่มีเลยนะครับน้อง เพราะว่าถ้ามันเป็นโอบี้ทรงประมาณเนี้ย ไอ เขาเรียกว่าอะไรทรงเหมือนสายลุงอ่ะ บางอันก็ไม่ต้องกระโดดนะ วิ่งผ่านไปได้เลยนะ แต่บางอันก็เคี้ยวเคี้ยว อันนั้นก็เขาสร้างเป็นหย่อมๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห แรงเกินไป ปูด จะผ่านเมื่อไหร่เลยเนี่ย แต่ตอนนี้มัน 67% แล้วแหละ มันไปได้ไวครับน้องๆ แล้วเราก็ข้าม stage ได้ด้วยนะ เหมือนกับเขาให้ฟรีเราครั้งหนึ่งประมาณเนี้ย แต่ถ้าใครแบบไวๆเลยก็เติม Robux ไปครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการไว ผมก็เสียดายน้องๆ ของแถมเขาก็มีเยอะอยู่แล้วนะ ลูกเล่นเขาก็โอเคนะ เกมน่ารักด้วย แต่เปิดไมค์ไม่ได้ครับน้องๆ เอาไปต่อ อันนี้เท่าไหร่ละ 69 70 แล้ว อ่าฮะ 72 เห็นว่าไวปะ 74 แล้วอะ อะไรวะเนี่ย อ้าว ขับรถลงไปเลย ต้องค่อยๆกระดึบแล้วน้อง เดี๋ยวงั้นไม่จบง่ายแน่ <laughs> อุ้ยดูอันนั้นเขาขับ มันเบียดกันได้ไหมวะ เต้แกล้งเบียดเขาได้ไหม อ้าว ไม่ต้องเบียดแล้วน้องมันล่วงลงไปแล้ว <laughs> มันกิ้งลงไปต่อหน้าต่อตาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย กระโดด ยังดีนะ ไม่ติดตูด ปัดโธ่เอ้ย ลืมไปครับว่าไอ้ช่องนี้ไอ้นี่มันลอยลงมานะ เอาโดนเฉียดตุ๊กตาตายอีก <laughs> สนุกดีน้องๆเล่นเกมคลายเครียดนะครับ อย่าไปเครียดมันมากนะ มาฮะ กระโดดกระเด้งตอนนี้ของวิเต้ก็84 เซฟไหมโอเค 85อันเนี้ยจะยากนิดนึงน้องๆต้องโดดไปทางขวาหน่อยนะ เอ้า ลอยลงมาทำไม <laughs> ลอยลงมาทำไม ตอนนี้เต้เท่าไหร่ 89 นะครับ ขาดอีกประมาณ อ้าว อีก 10 เนาะ ขาดอีกประมาณ 10 น่าจะแป๊บเดียว กระโดด เขาวงกตอยู่ทางขวามือนะน้องๆ ตอนนี้ก็ 92 ค่อยๆก่อน เต้ขอค่อยๆไปแวบๆไปก่อน เอ้า เกือบ หรือว่าจะติดตูดนะเมื่อกี้นะครับ กระโดดขึ้นมาทัน เว้อถึงแล้วโอเคครับน้องๆภารกิจได้เสร็จสิ้นแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ก็ใช้ระยะเวลาไม่เท่าไหร่เอง 9 นาทีจบแล้วน้องที่ขนาดตายแล้วตายอีกตายแล้วตายยับเลยนะไปก่อนแล้วครับน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ